ลุงบอกแล้วศรัทธาแบบไหนก็ให้ใช้แบบนั้น ลำนี้เป็นเพลา tcpy หัวสั้นนะ FC ทรงหน้าสี่หลังสี่รถบอลเงินล้อสีทอง โคตรคลาสสิกอีกหนึ่งลำนะลำนี้ FC จากสุโขทัยน้องอะนะ สั่งให้ทำเป็นล้อทอง คู่หน้าเนี่ยเป็น NSR งานไทยนะ FC ความเนียนไม่ต้องพูดถึงนะ ถ้าเป็นงานไทย FC นะครับ เป็นน้ำตาลไหมนะครับ ออกหยาบไม่ออกเงานะ โคตรคลาสสิกเลยลำนี้นะ 6 ออก 5 นะ FC ใส่แดปเตอร์บาง 18 มิลนะ ปลอกกันสั่นก้อนกันแบะตั้งศูนย์เรียบร้อย หน้า 4 หลัง 4 นะ FC รัดด้วยยางคู่หน้าเป็น 245 4 58 ที่ลุงใช้ประจำคือ Lenso D1 นะ FC แก้มมันจะเต็มอย่างนี้สวยนะ ไม่ใช่แก้ม soft นะ อันเนี้ยลงหลุมอะไรมันก็ยังเอาอยู่นะ FC นะครับนี่นะหน้า 4 หลัง 4 นะ FC นะโช้คคู่หน้าเปลี่ยนนะ FC โช้คคู่หน้าเป็นแกน 20 มิลนะ FC นะ เป็นของวินเนอร์นะ ปรับ 4 ลุงเคยบอกแล้วว่าซื้อทีเดียวแล้วจบนะ FC ปรับขึ้นลงได้ 4 ระดับตามใจชอบนะ FC นะ เจ้าของรถอยากเอาขึ้นเอาลงได้เลยนะ ฟิล์มเป็นเกรดไฮคูเซรามิกนะลำนี้เป็นหน้า 4 ข้าง 6 ฟิล์มดำ FC เป็นเกรดไฮคูเซรามิก ฟ้าวัยรุ่น เขียววัยรุ่นแล้วแต่ชอบจัดให้หมดนะ FC นะเพลา tcpy เบรกมือก็ใช้ได้นะ FC นะครับเบรกมือก็ใช้ได้ปกตินะ FC นะครับเพราะว่าลุงจะเน้นมากเลยจะเป็นเพลาอะไรที่ลุงลงไปเนี่ยนะเบรกมือต้องใช้ได้นะครับการทำงานของเบรกมือ FC ตึงเหมือนกันนะครับเนี่ยใช้ได้ปกติ ABS ทุกอย่างใช้ได้ปกติ ไม่มีตัดสายไม่มีใส่กล่องหลอก คอกเป็นของปาโมดคอกซิ่งนะ FC งานจากราชบุรีเมตร35มาตรฐาน หัวเลทเต็มเต็มก็ต้องเต็มอย่างนี้นะ FC เนี่ยเขาเรียกหัวเลทเต็มนะเนี่ยเต็มทั้งชุดนะ FC นะเมตร35ด้านข้างไม่ใช่แป๊บเป็นเหล็กกาวไนท์เขาเรียกว่าเหล็กน้ำเงิน ความแข็งแรงเนี่ยมันมีสูงมากกว่าแป๊บนะ FC เนี่ยเหนียวแข็งนะ FC นะช่วงล่างทุกอย่างดามเต็มระบบนะ FC ดามนะหน้ายันหลังนะคานทุกอย่างตัวรับข้างล่างเนี่ยดามหมดด้วยเหล็ก 6 มิลมาตรฐานนะ หูแหนบเก็บเรียบร้อยย้ายสไลด์ปาดแต่งหัวแหนบไม่ทิ่มนะ จะอยู่ในองศาของมันเลย มองด้านข้างจะสวยงามมากนะ FC เห็นไหมปลายแหนบไม่ทิ่มลำนี้เป็นทรงหน้า 4 หลัง 4 นะครับนี่ หลัง 4 ทรงดีขี่สบายนะ FC เนี่ยนะครับไม่ต้องผ่าซุ้มไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะเอาอยู่เลย 5 ตันสบายๆนะ FC นะ กระทะหลังเป็นขอบ 14 นะครับเป็นกระทะกึ่ง PCR มาตรฐานนะ FC นะใช้ไปเหอะยาวๆเลยกระทะเหล็กนะ FC นะกระทะกึ่งนะครับพร้อมกับทำสี 2K เป็นสีทองนะ FC นะครับ แลกเกอร์ก็เป็น 2K และเนี่ยเป็นเพลา tcpy ศรัทธาแบบไหนบอกลุงมานะครับเนี่ย tcpy หัวสั้นนะ FC นะน็อตล้อเป็นน็อตชุบนะครับเป็นน็อตชุบยางเป็น XCD นะครับขอบ 14 มาตรฐานนะ 22575 มาตรฐาน ยางปี 24 นะ FC นะเนี่ยนะครับดามล่างก็นี่เลยเห็นเลยเหล็ก 6 มิลมาตรฐานนะเนี่ยคานรับตัวล่างทุกอย่างแล้วจะเป็นเพลา tcpy PCR หรือ L ญี่ปุ่นยังไงลุงก็ทำหุบนะครับเนี่ยเต็มๆนะฮะเนี่ยมันจะเต็มพอดีหุบนะ FC ไม่มีกลางนะครับ เป็นเพลาหุบนะครับเนี่ย ไม่มีล้นนะ FC นะ ดามบนเนี่ยลำเนี้ยนะครับ เราจะเห็นกันเลยนะว่าดามบนเป็นแบบไหนเพราะลำนี้เจ้าของไม่เอา liner นะน้องอาร์ตไม่เอา liner ตัดออกไปจากเงินดาวใครไม่เอาอะไรลุงตัดให้หมดนะเป็นเงินดาวนะครับนี่อันนี้เป็นดามบนนะ FC จะได้เห็นกันเลยว่าดามแบบไหนนะ FC นะอันนี้เป็นงานเฉพาะของเขานะครับบรรทุกใบตองไม่เอา liner จัดเลยนะครับ ย้อยหลังก็เป็นแซมเลดแซมเลดทรงวัยรุ่นนะ FC นะครับลุงจะปรับงานของลุงเป็นทรงวัยรุ่นหมดนะแซมเลดมันจะดูสวยงามด้านหลัง4ต้นมาตรฐานโซ่เซอร์จัดให้ครบนะ FC โซ่ฝาท้ายนะเวลาเปิดนะครับเวลาใส่ของแล้วลุงจะใช้เป็นหางปลาใครอยากได้เป็นตะขอบอกมาแต่ถ้าหางปลาจะยังไงก็ไม่หลุด FC นะครับขันออกได้นะ แล้วก็ช่วงล่างด้านหลังนะ FC นะครับตำแหน่งของสกีเนี่ยความสูงมาตรฐานเลยลำนี้เป็นแหนบ10ล้อข้างละ5แผ่นนะ FC นะโช้คหลักเป็นออสเต็ปแกน20มิลไม่มีเซาะแหนบนะ FC นะแป้นเปิ้ลทุกอย่างตรงรุ่นนะ FC นะครับ สวยมองด้านหลังก็สวยนะ 29,900 บาทอยู่จังหวัดไหนก็ซื้อรถกับลุงได้ อยากปรึกษาปัญหาอะไรโทรสายตรงหาลุงได้เลยแล้วรถไปถึงหน้าบ้านนะถ้าไม่ตรงปกไม่ต้องจ่ายตังลุง